สวัสดีทุกคนนี่นะครับ อยู่กับผม TW แล้ววันนี้เราจะมาสรุปเนื้อเรื่องคนเก่งฟ้าประทาน part ที่สี่กันนะครับถ้าพร้อมกันแล้วรับชมกันเลย แต่ก่อนที่รับชมเชื่อมือไปกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ยูสเกะวิ่งมาจนถึงปราสาทของซูซาคุแล้ว ฝั่งเคโกะก็กำลังวิ่งหนีคนที่โดนสิงอยู่ ดีที่ได้โบตันช่วยไว้ได้ทัน โบตันติดต่อไปหายูสเกะ ตอนนี้สถานการณ์แย่หนักแล้ว ยูสเกะคงต้องรีบจัดการให้ไวกว่าเดิม พูดไม่ทันขาดคำ คนที่โดนเข้าสิงก็เจอตัวโบตันกับเคโกะจนได้ ที่หน้าทางเข้าผู้ยูสเกะเจอกับคนตายซาก เป็นซอมบี้ที่ทำตามคำสั่งซูซาคุ คนตายซากมันเยอะมาก ถ้าเป็นอย่างนี้ช่วยเคโกะไม่ทันแน่ทุกคนจะต่อตัวให้ยูสเกะขึ้นไปก่อน เดี๋ยวคนที่เหลือตามไปทีหลัง ยูสเกะเหยียบเพื่อนแล้วก็โดดขึ้นไปที่หน้าต่างหอคอยได้สำเร็จ คนที่เหลือก็เข้าซัดปากคนตายซากอย่างเมามัน ยูสเกะวิ่งไปจนเจอซูซาคุ ภาพที่เห็นคือซูซาคุกำลังเป่าขลุ่ยสั่งแมลงอยู่ ภาพในกระจกทำให้เห็นเคโกะกับโบตันที่กำลังวิ่งหนีอยู่ ยูสเกะโมโหวิ่งเข้าไปซัดซูซาคุ แต่ความเร็วของยูสเกะมันเทียบชั้นกับซูซาคุไม่ได้เลย แค่มือเดียวซูซาคุก็รับไว้ได้หมดแล้วจังหวะที่ซูซาคุกระโดดขึ้นไปด้านบน ยูสเกะใช้กระสุนวิญญาณยิงใส่ไป แต่ซูซาคุก็ปัดออกได้ กระสุนวิญญาณกระเด็นไปโดนเพดานจนพัง มันเข้าทางของซูซาคุสุดๆ เพราะวิชาที่ซูซาคุใช้คือสายฟ้ามหากาฬ เป็นพลังที่โดนแค่นิดเดียวก็กลายเป็นผงได้ ยูสเกะที่โดนแค่ฉิวเฉียดถึงกับนอนนิ่งเลยยูสเกะลุกขึ้นมาพร้อมกับรองเท้าที่สวมมือ นี่จะเป็นฉุนไฟฟ้าให้กับเขา ฝั่งเคโกะที่วิ่งมาถึงทางตันก็คิดหาทางไปต่อ เคโกะจะเป็นคนล่อ ส่วนโบตันจะวิ่งไปหยิบถังดับเพลิง ยูสเกะรับท่าสายฟ้ามหากาฬได้ เป็นเพราะวิชาที่ฝึกมาจากเกนไค และยูสเกะก็ซัดหน้าซูซาคุไปเต็มๆ ฝั่งเคโกะเองก็จัดการได้ด้วยเหมือนกัน ยูสเกะวิ่งเข้าไปรัวหมัดใส่ซูซาคุจนขลุ่ยกระเด็นตกพื้น ยูสเกะวิ่งไปเอาขลุ่ยมา แต่ก็สู้ความเร็วของซูซาคุไม่ทันยูสเกะเลยจับซูซาคุวิ่งเข้าไปอัดกำแพง ซูซาคุเองก็ไม่น้อยหน้า ใช้ไฟฟ้าช็อตใส่ยูสเกะไป หมดเวลาเล่นแล้ว ซูซาคุจะเอาจริงต่อจากนี้ ด้านเคโกะก็วิ่งหนีไม่ทัน ต้องเข้าไปหลบที่ห้องเก็บของ มันไปทางตัน สถานการณ์แย่ลงเรื่อยๆ ซูซาคุใช้วิชาแยกร่าง จากแค่คนเดียวกลายเป็นเจ็ดคน ยูสเกะตายแน่ ถ้าธนูสายฟ้าพุ่งมาที่ยูสเกะ ฝ่ามือวิญญาณก็รับมันไว้ไม่ไหวเพราะมันมีถึงเจ็ดดอก ยูสเกะอาการสาหัสมาก แต่ยูสเกะก็ไม่ยอมง่ายๆ ซูซาคุจับตัวยูสเกะไว้แล้วใช้ไฟฟ้าอ่อนๆ ทรมานยูสเกะ ระหว่างที่โดนช็อตก็ต้องดูภาพเคโกะโดนเล่นงานไปด้วย คนที่โดนเข้าสิงพังประตูเข้าไปหาเคโกะได้ แต่ในห้องนั้นไม่มีใครอยู่เลย โบตันกับเคโกะหลบอยู่หลังผ้าม่าน พอได้จังหวะก็กระโดดออกมาพร้อมไม้ถูพื้น คนที่โดนเข้าสิงโดนฟาดไปตามๆกันโคเอมม่าที่นั่งดูอยู่เครียดหนักมาก ถ้าภารกิจนี้ไม่สำเร็จโลกมนุษย์ล่มสลายแน่ๆ พวกคูอาบาร่าตอนนี้กำลังคิดหาวิธีใหม่อยู่ จัดการไปเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที พวกเขาต้องเดินหน้าเข้าไปบ้าง คูบาร่ายืดดาบให้เป็นไม้กระโดดไกลแต่ก็พลาดหน้าไปกระแทกกำแพงเต็มๆฮิเอกับคุราม่าบอกให้คูบาร่าเลิกเล่นเพราะทางเข้าหลักมันก็เปิดอยู่แล้วกระโดดฟรีซะงั้นยูสเกะขำเยาะเย้ยเพราะเคโกะรอดออกมาได้ซุซาคุเลยโกรธมากจะปลิดชีพยูสเกะเดี๋ยวนี้แหละยูสเกะนึกถึงคำพูดของอาจารย์เกนไคได้เขาจะต้องสู้ให้ถึงที่สุดจนกว่าตัวจะตายตอนนั้นแหละที่พลังมันจะพุ่งออกมายูสเกะนึกถึงพรรคพวกและเคโกะทุกคนยังไม่ยอมแพ้เลยเขาจะยอมแพ้ได้ยังไงพลังของซุซาคุพุ่งมาหายูสเกะอย่างรวดเร็วตอนนี้ที่ยูสเกะรวบรวมพลังแล้วระเบิดออกมาทำให้การโจมตีเมื่อกี้ไม่เป็นผลเกมเริ่มกลับมาทางยูสเกะแล้วยูสเกะใช้กระสุนวิญญาณที่ได้มาใหม่ยิงใส่ซุซาคุจนน่วมยูสเกะเองก็หมดแรงเหมือนกันเขาต้องคลานเพื่อไปเอาคุยมาแต่ก็มีนกเขียวของซุซาคุมาขวางไว้ยูสเกะขู่ว่าจะยิงใส่แล้วนกมันก็เชื่อเฉยเลยอีกนิดเดียวก็จะถึงคุยแล้วฝั่งโบตันตอนนี้โดนตีจนสลบไปแล้วเหลือแค่เคโกะคนเดียวพวกคูเบลล่าเองก็เดินหน้าต่อไม่มีหยุดยูสเกะเอาขุยมาไม่สำเร็จโดนซุซาคุขวางไว้ได้ก่อนซุซาคุไม่ติดเล่นอีกแล้วมันเก็บพลังจากร่างแยกกลับมาแล้วแยกร่างใหม่ออกมาอีกครั้งสายฟ้ามหากาฬทั้งเจ็ดพุ่งมาหายูสเกะแรงสั่นสะเทือนมันแรงไปถึงพวกคูบาร่าเลยต่อด้วยธนูสายฟ้ายิงใส่ยูสเกะแต่ซุซาคุยิงพลาดเป้าไปกระสุนวิญญาณที่ยูสเกะยิงในตอนแรกทำให้ขาของซุซาคุเสียหายถ้างั้นต้องจบด้วยสายฟ้ามหากาฬยูสเกะที่เห็นเคโกะตกอยู่ในอันตรายก็ส่งพลังไปช่วยทางเคโกะยูสเกะตอนนี้โกรธมากธนูสายฟ้าก็ยูสเกะไม่อยู่ยูสเกะพุ่งเข้าไปต่อยซุซาคุเจ็ดตัวรวดทั้งยูสเกะและซุซาคุก็กระเด็นไปคนละทิศคนละทางเคโกะปลอดภัยแล้วซุซาคุก็โดนจัดการลงได้เหลือแค่ยูสเกะที่ยังเป็นอันตรายอยู่ถ้าเมื่อกี้เป็นการใช้พลังชีวิตที่เยอะมากคูบาร่าที่เห็นก็อาสาแบ่งพลังให้ยูสเกะคูราม่ากับพี่เอเลยต้องแบกทั้งสองคนกับโลกมนุษย์ยูสเกะรู้สึกตัวขึ้นมาแล้วจากเหตุการณ์นั้นทำเอายูสเกะหลับไปถึงสามวันเต็มๆพอถามหาเคโกะคูบาร่าก็ทำสีหน้าไม่ดีออกมาจริงๆแล้วคูบาร่ามันแกล้งเฉยๆเคโกะกับโบตันกลับมาหายูสเกะจากนั้นยูสเกะกับเคโกะก็ออกไปเดินข้างนอกด้วยกันยูสเกะขอโทษเคโกะที่ทิ้งไว้ที่โรงหนังแต่เคโกะไม่ได้โกรธอะไรเพราะโบตันเล่าให้ฟังหมดแล้วขอแค่จะไปไหนก็บอกกันก่อนแค่นั้นเองยูสเกะตื่นเช้าไปโรงเรียนระหว่างทางเดินเจอกับพี่เอโคเอมม่าสั่งให้อีเอเอาเทปวิดีโอมาให้พอถึงที่โรงเรียนยูสเกะก็ขอเอาเทปไปดูที่บ้านคูอาบาร่าเคโกะเดินมาเจอพอดีครั้งก่อนยูสเกะจำได้ว่าต้องบอกทุกอย่างให้เคโกะรู้ยูสเกะเลยบอกว่านี่คือเทปภารกิจของสายลับโลกวิญญาณเคโกะทำหน้างงๆคงเป็นเพราะโบตันยังไม่ได้บอกเรื่องนี้หลังเลิกเรียนยูสเกะก็บ่นโบตันซะยับเลยตอนนี้อยู่ที่บ้านคูอาบาร่าทุกคนจะมาเปิดเทปดูพร้อมกันเทปนี้เป็นเทปพิเศษคนธรรมดาจะไม่สามารถมองเห็นได้ไม่ว่าเทปนี้จะเป็นเทปอะไรคูอาบาร่าก็ไม่ขอยุ่งด้วยอีกเนื้อหาในเทปคือยูสเกะต้องมาช่วยตัวเจ้าหญิงหิมะในป่าลึกเธอโดนขังไว้ในคฤหาสน์ร้างมีคนบงการคือไอ้อ้วนหน้าเงินเจ้าหญิงหิมะสามารถผลิตอัญมณีได้สิ่งที่เป็นอัญมณีคือน้ำตาของเธอ คัวบาร่าที่ได้เห็นเจ้าหญิงหิมะก็เปลี่ยนใจทันทีเพราะเธอน่ารักสุดๆไปเลยสิ่งที่อีอ้วนเอามาป้องกันตัวคือพี่น้องโทงูโร่เจ้าหญิงหิมะถูกขังไว้ในห้องเธอนั่งเล่นกับนกที่บินมาหาจะออกไปก็ออกไม่ได้เพราะถูกเขตอาคมกันไว้อยู่ไอ้อ้วนกับพี่น้องโทงูโร่เดินมาหาเธอการทรมานร่างกายปกติไม่สามารถทำให้เธอร้องไห้ได้พี่น้องโทงูโร่ที่เห็นนกบินมาก็จับนกฆ่าทิ้งทำให้เจ้าหญิงหิมะร้องไห้ออกมาพวกยูสเกะนั่งรถมาจนถึงทางเข้าป่าแล้วไอ้อ้วนรู้ถึงการมาของผู้บุกรุกเลยส่งปีศาจออกไปจัดการการมาของยูสเกะในครั้งนี้เรียกว่าตอบแทนก็ไม่ผิดเพราะเจ้าหญิงหิมะที่ชื่อยูกินะเป็นน้องสาวของฮิเอปีศาจที่อ้วนส่งออกมาโดนจัดการอย่างง่ายดายคัวบาร่าฟันแขนปีศาจทิ้งแล้วจบด้วยกระสุนวิญญาณของยูสเกะนาฬิกาวิญญาณของโบตันจับคลื่นของยูกินะได้คัวบาร่าก็ขิงไปเขาไม่จำเป็นต้องใช้ของแบบนั้นหรอกคัวบาร่าใช้สัมผัสทำให้เห็นเป็นด้ายสีแดงคอยนำทางฝั่งไอ้อ้วนไม่ค่อยมั่นใจฝีมือของพี่น้องโทงูโร่เท่าไหร่เพราะปีศาจที่ส่งออกไปก็ไม่ใช่กากาแต่มันโดนจัดการอย่างง่ายดายเลยไอ้อ้วนพาพี่น้องโทงูโร่ไปทดสอบฝีมือตัวที่ใช้ทดสอบคือสิงโตปีศาจที่ชื่อเอเลนนักทำอุปกรณ์
เออออกมาออกมาออกมา
เออจริงๆแล้วมันชื่อเอเลนเฉยๆคนเป็นพี่เข้าไปในห้องสิงโตเขาใช้แขนข้างเดียวรับการโจมตีไว้ได้แล้วสวนกลับไปจนเอเลนโตขาดไปเลยเท่านี้อ้วนก็สามารถวางใจได้แล้วหลังจากที่รู้ว่าพี่น้องโทงูโร่แข็งแกร่งไอ้อ้วนก็สั่งให้คนรับใช้โทรหาแบ็คคัพเพื่อหากำไรเข้ากระเป๋าด้านยูกินะตอนนี้เธอทำอะไรไม่ได้เลยแม้แต่เล่นกับนกก็ทำไม่ได้โบตันเดินไปจนโดนกับดักของปีศาจแมงมุมคัวเบลล่าใช้ดาบฟันใยออกมายูสุเกะก็ต่อยโจรทะลุตัวสองคนนี้โดนบัฟมาเต็มที่โคเอมม่ากำลังปวดหัวหนักจริงๆแล้วโคเอมม่าอยากให้คุราม่าไปกับพี่เอด้วยเพราะถ้าเออาละวาดขึ้นมามันจะมีความผิดเอาได้ตอนนี้เอก็กำลังเฝ้ามองพวกยูสุเกะอยู่ด้วยภาพแสดงให้เห็นตอนที่เอฝังตามารใส่ตัวเองมันเป็นความเจ็บปวดที่จินตนาการไม่ได้เลยก่อนที่เอจะสะดุ้งตื่นขึ้นมาไอ้อ้วนกำลังคุยอยู่กับกลุ่มแบ็คคัพกติกาการเล่นพนันคือทุกคนจะต้องวางเดิมพันลงมาใครที่ชนะจะได้กลับไปสองเท่าสถานการณ์ตอนนี้คือมีผู้บุกรุกเข้ามาแต่ฝั่งไอ้อ้วนวางปีศาจไว้สิบสองตัวใครจะเลือกฝั่งไหนก็เลือกเอาสี่คนแรกไม่มีอะไรที่น่าสนใจเพราะลงฝั่งไอ้อ้วนหมดแต่คนที่ห้าลงข้างยูสุเกะ ห้าพันล้านทำเอาไอ้อ้วนหน้าซีดไปเลยฝั่งยูสุเกะก็เดินหน้าลุยฆ่าปีศาจแบบชิวๆออกมาต้อนรับแบบนี้ก็ดีพวกเขาจะได้ไม่ต้องเหนื่อยแล้วยูสุเกะก็ฆ่าปีศาจทั้งสิบสองตัวจนหมดโบตันบอกว่าอย่าเพิ่งวางใจเพราะเธอยังจำจิตของปีศาจอีกสามตัวที่แข็งแกร่งกว่านี้อีกยกแรกไอ้อ้วนขาดทุนแต่ไม่ต้องห่วงไอ้อ้วนได้เตรียมยกสองไว้แล้วกลุ่มปีศาจสามเขาปีศาจเขาเดียวมิยุกิปีศาจสองเขาอิมากิปีศาจสามเขาโอคุกอนกิที่ป่าด้านนอกโดนยูสเกะกับคูบาร่าถล่มจนเละทั้งคู่เดินเปิดตัวออกมาแบบหล่อเท่พอเดินเข้ามาก็เจอกับปีศาจเขาเดียวมิยุกิ เธอเป็นปีศาจสาวสวย คูบาร่าทำใจสู้กับผู้หญิงไม่ได้ ยูสุเกะเลยอาสาที่จะสู้เอง ยูสุเกะและมิยุกิกระโดดแลกการโจมตีกัน ในช่วงพริบตาเดียวยูสุเกะทำเรื่องอุบาทออกมา มันแอบจับนมของมิยุกิ มิยุกิที่รับไม่ได้ก็ดึงเส้นผมออกมา มันกลายเป็นเชือก ยูสุเกะโดนเชือกรัดคอไว้ จากนั้นก็โดนลากให้ห้อยอยู่กลางอากาศ ยูสุเกะโหนขึ้นไปบนเพดานแล้วต่อยเข้าที่ท้องพอลงมาด้านล่างยูสุเกะก็อธิบายให้คูบาร่าฟังที่ทำไปเมื่อกี้เป็นการพิสูจน์ว่าเป็นผู้หญิงจริงหรือเปล่า พอพิสูจน์แล้วก็ได้ความจริงออกมาว่ามิยุกิเป็นกระเทยยูสุเกะไม่ได้แค่จับมันแอบจกเข้าไปด้วยมิยุกิพยายามวิ่งเข้ามาโจมตีแต่ก็โดนยูสุเกะต่อยจนคว่ำไปเลย ยกที่สองคนที่ห้าลงข้างยูสุเกะถึง สองหมื่น ล้านลำบากไอ้อ้วนซะแล้วสิคูบาร่ามองว่าสิ่งที่ยูสุเกะทำไปมันไม่ถูกต้องเขาจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องเคโกะจังยูสุเกะถึงกับชะงักไปสามวิข้อแลกเปลี่ยนที่คูบาร่าอยากได้คือแผ่นซีดียูสุเกะเลยต้องยอมให้ยูกินะนั่งอยู่ที่ริมหน้าต่างเหมือนเดิมทั้งยูกินะและฮิเอต่างคิดถึงกันระหว่างที่วิ่งคูบาร่าสัมผัสอะไรบางอย่างได้ก็ผลักโบตันกับยูสุเกะออกไปแล้วก็ใช่จริงๆมันมีการโจมตีพุ่งมาทางนี้ปีศาจสองเขาอิมากิโผล่มาแล้วมันหายตัวได้ทำให้การต่อสู้เป็นไปอย่างยากลำบากยูสุเกะพลาดโดนกรงเล็บข่วนที่ไหล่ทุกคนเลยวิ่งหนีไปช่องแคบพออิมากิวิ่งตามมายูสุเกะก็ยิงกระสุนวิญญาณออกไปจำนวนมากแค่นี้ก็จัดการได้แล้วไม่ทันจะได้พักปีศาจสามเขาโอคุกอนกิก็โผล่มามันจับตัวโบตันไว้ทำให้การโจมตีทำได้ยากคูบาร่าใช้ดาบฟันได้ไม่เต็มที่เพราะโบตันอยู่ทำให้โดนหวดกลับมาแทนยูสุเกะวิ่งมาดูคูบาร่าจากนั้นก็คิดแผนสุดฉลาดออกมาได้ยูสุเกะบอกให้โบตันยกมือขึ้นเพราะที่โอคุคอนจับอยู่คือเสื้อคลุมทำให้โบตันหลุดออกมาแบบง่ายดายและยูสุเกะกับคูบาร่าก็จัดลูกเตะบาทาสามัคคีใส่โอคุกอนกิแค่นี้ปีศาจทั้งสามตัวก็ถูกจัดการลงแล้วไอ้อ้วนเสียพนันหนักมากเขาไม่มีทางเลือกต้องใช้ไม้ตายสุดท้ายพี่น้องโทคุโร่ออกโรงไอ้อ้วนเริ่มใจไม่ดีแล้วจะหมดตัวก็คราวนี้แหละไอ้อ้วนทำใจดีสู้เสือถ้าเขาชนะขึ้นมาจะกลายเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกคูบาร่าสัมผัสได้ถึงยูกินะเลยใช้สัมผัสวิญญาณสื่อสารกับยูกินะคูบาร่าบอกว่าเขาจะมาช่วยแต่ยูกินะบอกให้หนีไปเพราะปีศาจที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่กับเธอพวกยูสุเกะที่รู้แบบนั้นก็รีบวิ่งทันทีพวกเขาวิ่งเข้าไปที่ห้องประลองข้างในนั้นมีพี่น้องโทงูโร่รออยู่การต่อสู้ที่แท้จริงกำลังจะเริ่มขึ้นก็จบลงไว้แล้วนะครับสำหรับคนเก่งฟ้าประทาน part ที่สี่ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้นะครับสำหรับคลิปโทริโกตอนนี้ผมได้ทำการลบคลิปไปทั้งหมดแล้วเพราะเนื่องจากโดนลิขสิทธิ์ถ้าใครอยากดูสามารถไปดูได้ช่องสำรองนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ